สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ หลังจากอัปเดตนะก็มีตัวแจกฟรีฮะก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกลฮะก็เป็น เนย์มาร์ร่างกัปตันซึบาสะนะร่างนี้นะ ก็ถือว่านะสวยอยู่นะกราฟตัวนี้นะ ก็ มาด้วยส่วนสูง175อายุ32ปีนะถนัดเท้าขวา เลเวลตันที่30นี้ก็เล่นไป11นัดยิง7แอสซิสต์2แล้วนะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวทีมชาตินะไม่ใช่ตัวสโมสรนะโอเคฮะเป็นทีมชาติ บราซิล กัปตันซึบาสะ ก็ถือว่าครบเซตแล้วนะหน้านะเนย์มาร์ซูเรส เมสซี่ ก็มาที่สไตล์ playing style creative playmaker นะ ก็ได้หมดเลยนะ โอเคก็มาดูฮะ ค่าพลังโดยรวมแล้ว98นะ โอ้โห ball control 99นะเลี้ยงบอลนี่99เต็มพีแล้วนะจ่ายบอลก็บวก skill รับของโค้ชฟังรายการด้วยก็เป็น87นะ set piece บวก boost แล้วก็89การปั่นโค้งนี่93เลยก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่า speed ต้นนะก็ตามด้วยอายุปัจจุบันนะ78นะ แล้วก็ speed ต้น85ก็ถือว่านะพอได้ในระดับหนึ่งนะ แล้วก็ balance ก็ถือว่าดีอยู่ ในส่วนของ skill double touch ก็มาหมดนะ ยิงไกลดี ก็ถือว่าแจ่มนะ ในส่วนของ การปรับนะหรือการอัพนะ ผมคิดว่านะ ด้วยตำแหน่งที่เนย์มาร์เป็นอยู่ตอนนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะอัพประมาณนี้นะ มันก็คล้ายๆกับ auto เลยแหละนะ เพราะว่าไปลองอัพดูแล้วอัพ speed ขึ้นนะเอาไปมาเนย์มาร์มัน เหมือนไม่ค่อยเร็วมันสู้ไม่ได้จริงๆนะ speed มันแค่80เองนะ ก็เลยคิดว่าอ่ะ ก็เอาสไตล์นี้แล้วกันนะมาคอยต่อบอล พลิกบอลอะไรพวกนี้ดีกว่านะ จะไปเป็นสาย speed เหมือนเดิมนี่ก็คงไม่ได้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะการอัพ โดยแผนนี้ก็จะเป็นในแผนนี่นะฮะ 4-2-1-3 ผมก็จะจับเนย์มาร์มาตรงนี้นะก็จะเล่นเป็นยังไงสไตล์โยนนะโยนโหม่งเปิดโหม่งนะ แผนนี้สำหรับแผนนี้คือเปิดโหม่งนะ จะไปจอดตรงกลางก็ไม่ไหวนะถ้าไปเจอพวก ทีมเสียนะ เติมกันเล่นเนี่ยก็ไม่ไหว โอเคฮะต่อมา ก็ไปลองใน ranking เลย ก็เจอแล้ว พอสู้ได้อยู่นะ โอเคก็มาโดยทีมเสื้อโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะโอเคเนย์มาร์ฟิตพอดี เล่นเปิดโหม่งนะผมก็จะเอาดูเนสมาเลยนะไม่รู้จะโหม่งเข้าตอนไหนนะก็เอาโหม่งก่อน โอเคดูทีมเขาพอสู้ได้อยู่นะโอเคลุยกันเลย โอเคให้เริ่มเกมเราได้เคลียร์ก่อน ในแผนนี้สไตล์นี้ก็จะเล่นริมเส้นเลยนะ ผมก็จะขึ้นทางฝั่งนี้มาเป็นหลักนะ ค่อยๆเซตขึ้นไป มันก็นะช่วงแรกก็ขึ้นยากหน่อยโอเคสวยฮะเนย์มาร์ speed ไม่ค่อยมีฮะดึงก่อนแล้วก็จ่ายลูกนี้ให้แบ็กเตอร์ขึ้นมาเปิดลูกนี้มงมา ได้มงอยู่ฮะดูเนส เอาเรื่องอยู่นะดูเนสนะ โอเคแล้วก็ได้เป็นลูกเปิดมุม ขอเปิดแม่นๆหน่อย ลูกนี้น่าเสียดายนะ ถ้าเข้ากรอบนี่มีลุ้นเลย โอเคฮะ เกมนี้ก็จะขึ้นทางฝั่งเนย์มาร์เป็นหลักนิดนึง โอเคเล่นเกมสั้นมาบอลอยู่ที่นูเนส เนลเมสซี่พลิกไม่ได้ฮะ แล้วไปเกมโต้กลับมาเวดดี้ชไนเดอร์ แทงมาลูกนี้ ซามูเอลเอโต้เจอดักได้ฮะโดยรูริเกอร์ ก็พยายามออกริมเส้นนะสไตล์นี้นะ ออกมาที่เนย์มาร์ ก็เอาเนย์มาร์มาเล่นริมเส้นนะมันก็จะชักไม่ได้อยู่แล้วนะ ผมเอามาคอยพลิกบอลอะไรพวกนี้คอยต่อบอลอะไรประมาณนี้แหละนะ พอได้ลุ้นอยู่ โอเคขึ้นกลับมาก่อนมาที่เดวิดเดเคอา ล่างนี้ฟอร์มบีแล้วนะ แข็งเป๊กเลยนะ โอเคดักไว้ก่อน โอ้โหเหนียวอยู่ เดเคอาฟอร์มบีกำลังมา เปิดข้างมา ก็ เน้นริมเส้นเป็นหลักเลย เขาเข้าเร็วนะเป็นที่ โทนารีออกมาข้างคาราฟู ดักได้ฮะ ออกริมเส้นไปที่เนียนมาดึงเข้ากลางก่อนรอแบ็กเติมรอแบ็กเติม จ่ายมาสวย เปิดมาลูกนี้ได้ลุ้นอยู่ เนี่ยก็ผมเล่นสไตล์เนี่ยมาประมาณนี้นะ เอาไว้คอยดึงบอลต่อบอลริมเส้นนะเพราะว่าแผนนี้มันเปิดหม่งเป็นหลักกันนะต้องโจมตีริมเส้นอย่างเดียว ส่วนที่นี่เมสซี่ ส่งข้างมาฮะ นี่ก็พยายามเน้นเนย์มาร์เป็นหลักนิดนึง พยายามทำที่1-2สวยเปิดเลยลูกนี้เปิดอีกรอบนึงแทบไม่ได้ลุ้นนะ เกมโต้กลับ หลุดตำแหน่งแล้วโทนี่อดัม แต่ยังมีโรดี้รองอยู่นะ เปิดมาลูกนี้ โอเคบล็อกได้อยู่ ออกริมเส้นมา มันอยู่ที่ริมเมสซี่โหเข้าเร็วจริงนะ สายฟรีแบบนี้โหไม่ไหวนะ สายฟรีแบบเราเนี่ยก็ยากนิดนึงนะ มันน่าจะอยู่เทคนิคด้วยนะ แล้วก็หมดครึ่งแรกไปนะเสมอกับ0-0อยู่ โอเคมาดูครึ่งสองกัน โอ้โหแถมมาตรงนี้โอเคดักได้อยู่นะ แล้วก็เสียไปลูกเตะมุม ลูกเข้ามา โอ้โหลามินยามาโอ้เกือบไป โอ้โหจะโดนอีกรอบไหมเนี่ยโอ้ยเกือบ โอ้ยเกือบชิงเสาในเนี่ยเรียบร้อยเลยนะ เอาเรื่องเอาเรื่อง ก็นะค่อยๆตั้งสติโจมตีริมเส้นนะสายฟรีแบบผมนะ การเล่นอาจจะไม่ได้ทำชิ่งตรงกลางนะแผนนี้นะ ไม่ไหวฮะ โอเคฮะ โอ้โหลามินยามาแข่งไปเอ็ก แหมกองหลังแล้วเป็นลนๆยังไงฮะลูริเกอร์ แล้วก็เสียไปลูกเตะมุมลูกนี้เปิดมาโอ้โหดีกา ออกมาลูกนี้เสียววาบเลยนะ ตอนนี้เขาก็กดดันเราอยู่นะกดดันอยู่เลยนะเนี่ย โอเคฮะเนย์มาร์มาช่วยเก็บรับอยู่ เปิดมาลูกนี้ โผล่มาก่อน มันอยู่ที่ดูนี้จะไปคนเดียวได้ไหม speed ไม่อยู่ speed ไม่อยู่โหแต่ว่าหักเข้าในไม่ได้ฮะ ฟานไดดักอยู่ ก็พยายามทำชิ่งมารอบนี้ฮะ อาจจะว่าเปิดได้ ขึ้นฮะขึ้นอโนขึ้นสวยแทงมาลูกนี้เปิดให้ดูเนสบอกลูกนี้ เกือบเข้า โชคดีฮะปฏิกิริยาทีมเขายังดีอยู่
The attendance for this match was 71,649.
มาอยู่ที่เนมาเราแบ็กเติมเปิดเลย ไม่ได้มงฮะ ก็ประมาณนี้นะสไตล์ผมนะก็เอาเนมามาดึงคนนะ ดึงผู้เล่นแล้วก็จ่ายให้แบ็กเอาไปเปิดประมาณนี้ โอเคสวย แหม บอลอยู่ที่เมสซี่ข้ามมาให้เนมาลูกนี้ไม่ได้นะ โอเคดักสวยอยู่โอ้โหเจอดักคืนนะคาราฟู แล้วโยนออกข้างมา ได้ จะแทงเข้ากลางไม่ได้ฮะโอเคยังได้บอลอยู่นะกาเซเมโร่ข้างมา ให้ที่เนมาพลิกบอลลูกนี้สวย เปิดมง ลูกนี้โอ้โหมันแทบไม่ได้ลุ้นอะไรเลยให้ดูเนสเนี่ยนะ ร้อนแล้วนะ แหมได้ skill หม่งมาอย่างดีนะแต่ดูเนสมันการเข้าทำมันนี่มันแทบจะไม่ได้เลยนะ ต้องเปิดแบบไหนนะ โอเค โทนี่ดำจ่ายเข้ากลางมาติดอยู่ เวดดี้ชไนเดอร์ออกข้างมา เขาจะโจมตีริมเส้นคืนไหมเนี่ย โอเคดักบอลได้ บอลอยู่ที่เมสซี่ครับก็พยายามเจาะอยู่นะ ออกข้างมาฮะให้เนมาโอ้โห ไม่ทันเลย โอเคยังได้อยู่บอลอยู่ที่เนมา ดึงคนมาสวย เปิดลูกนี้ เอ้ยเกือบได้ลุ้นนะ โอเคผมมา อยู่ที่เนมา พยายามดึงคนไว้ก่อนสวยให้ลูกนี้ขออีกแน่นๆ โอ้โหไม่ได้ ตอนนี้โจมตีเปิดโหม่งอย่างเดียว แล้วเกมโต้กลับมาบอลอยู่ที่เวดดี้ชไนเดอร์ โอเคดับบอลได้อยู่ อยู่ที่กาเซเมโร่ทดเวลา2 นาที ดักได้ให้โรดี้ออกข้างมา บอลอยู่ที่เนมาดึงจังหวะลูกนี้รอเข้าแล้วจ่ายสวย แบบนี้มีดูเนสอยู่คนเดียวเรียบร้อยครับแบบนี้ ดูเนสนะ ลูกผีเข้าผีออกจริงนะดูเนสนะลูกนี้นะ อยู่เฉยๆก็หม่งเข้าเฉยนะ หม่งทั้งเกมแทบไม่เข้านะ เอาเรื่องนะดูเนส นี่โหดเลยนะต้องหัวร้อนแน่ๆเจอยิงที่นาทีที่94นะแต่ทดเวลามันเกินมาแล้วฮะ เอาเรื่อง อ้าวยังไงฮะเรียบร้อยฮะกดออกฮะ ก็สรุปเลยนะก็ ชนะนะ1-0นะจากดูเนสนะเนมาก็เล่นสไตล์นี้แล้วนะ หรือว่าใครจะไปเล่นตำแหน่งอื่นนะหรือจะเป็นคางลูกก็ลองไปปรับหาสูตรดูนะแต่สูตรผมปรับได้ก็ประมาณนี้นะก็เน้นการของบอลเลี้ยงบอลอะไรประมาณนี้นะ คอยพลิกคอยอะไรก็ ประมาณนี้นะถ้าจะเอาไปกระชากเหมือนร่างเก่าๆก็ไม่ได้นะนี่มันเดมาแจกฟรีนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ